Dragon Quest ตำนานผู้กล้าอาเบลตอนที่สี่ นกปีศาจที่แอบดูอาเบลมารายงานเรื่องแผนที่แก่บารามอส พวกอาเบลปรึกษากันเรื่องสถานที่ต่อไป เมฆสีดำที่ไม่ชอบมาพากลก็ลอยมา อยู่ๆก็มีเวทมนต์โจมตีเข้ามา มันคือกิสโมปีศาจที่บารามอสส่งมา มันเริ่มโจมตีไล่ล่าอาเบล และแล้วก็มีคนมาจัดการกับกิสโมลงจนได้ ซึ่งคนที่มาช่วยก็คือนักรบสาวหมวกมังกร เธอช่วยแล้วก็เดินจากไป อาเบลนึกถึงเทียร่า ด้านเทียร่าเองยังถูกขังอยู่บนยานโดยมีปีศาจที่ชื่อโดดงก้าคอยดูแลและเฝ้าเธอเอาไว้ เทียร่าวางแผนหลบหนีออกมาจากห้องขัง เธอเดินหลบหนีออกมาจนถึงห้องเครื่องจักรของยาน เธอกล่าวว่าจะแยกชิ้นส่วน แต่ก็โดนโดดองก้าจับได้และจับกลับเข้ามายังห้องขัง กลุ่มของอาเบลเดินทางต่อมา นักรบสาวสวมหมวกมังกรก็เดินตามอยู่ห่างๆ จนมีปีศาจเข้ามาโจมตีกลุ่มอาเบลอีกครั้งหนึ่ง มันขโมยกระเป๋าของอาเบลไป อาเบลและนักรบสาวรีบวิ่งตามไป เพราะที่กระเป๋ามีขนนกของเทียร่า มันเป็นสิ่งของที่สำคัญกับอาเบลเอามากๆ นักรบสาวล้มปีศาจลงได้ แต่แผนที่มังกรโดนปีศาจอ้วนมาขโมยไปแล้ว นักรบสาวจึงขอติดตามไปด้วย เธอบอกว่าเธอมีชื่อว่าเดซี่ เธอคิดว่าติดตามกลุ่มอาเบลมาจะได้อัญมณีจากปีศาจเยอะแยะแน่นอน แต่ตอนนี้ไม่มีแผนที่ซะแล้วที จะเดินทางกันยังไงล่ะเนี่ย ลุงยานักก็บอกว่าตนน่ะจำแผนที่ได้หมดแล้วไม่ต้องเป็นห่วงสถานที่ต่อไปก็คือน้ำตามังกร เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไปนั้นติดตามได้ใน Dragon Quest ตำนานผู้กล้าอาเบลตอนต่อไปกันนะครับ ลากันตรงนี้นะครับหากเพื่อนๆไม่อยากพลาดตอนต่อไปกันละก็อย่าลืมกดติดตามช่องนายซับไทยเกมกันนะครับสวัสดีครับ